สวัสดีครับพี่น้อง ตึงแน่แล้วมันนี่
ตึงส่วนมือ
ขวดเราลบเลยแล้วขวดเราถึง นี่ก็ติดไฟเนี่ย
ไอ้ตกอีกแล้ว นี่ว่า
กินรถครบแล้วเจ้า
ลองที่มึง
บ่มีเลยเบิดเหรอ
พอพอพอแล้ว
สวัสดีครับ น้องไส้มาหามัน
เป็นลิขสิทธิ์ไปพร้อม
บ้าบ่เพลงมันเทียเขาบ่ให้ออกเด้
อ๋อ
YouTube
เอาไปไล่มัวตัวไปได้เนาะ
เขาว่าอย่างนี้เสียงเพลง
ตัวลิขสิทธิ์คือว่าแหละ
เขาไม่ยินเสียงเพลงเด้ถ้าผ่านแล้ว
อืม อืม
อ่ะพี่น้อง เตาระเบิด
นั่นนั่นนั่น
สูตรนุ่มมือล่ำเองนี่เตาซื้อมาเองเลย
หรือว่าเอ้ยอันนี้เอานี่ลงมาปกติ
ก็บอกแล้วเขาบอกแล้วให้น้ำมัน
มันระเบิด
ให้น้ำมันฟดดวงที่น่ะค่อยแกะ
งานกด
นี่แม่นี่แม่เห็นบ่มันสุกแล้วไวขึ้นอย่างนี้เอาน้ำลงค่ะ
กิน
เป็นเปลือก
มา
เลย
ฮะ
เดี๋ยวมาตักน้ำใส่ถ้วยกูนะ
แก้วนี่แก้วมันนี่
ฮะ
เดี๋ยวกูจะตักถ้วยก่อน
เออเหลือหลายอยู่หรอกพี่
พักมันนั่งกินที่รถประสาท
มันนั่งกินน่ะ
ตอนคือเขาที่ให้เฮากินห้าคำเบิดนี่ล่ะตอน
น้ำชาครับพี่น้อง นี่น้องไส้เพิ่นมาเอาทุเรียนกับบักเงาะ บักมังคุดไปให้ ญาติพี่น้องอยู่บางปะกงครับ
กินไม่ได้พี่กินได้แต่นม
แหมแลบลิ้น
เหรอ เหรอ
มามาหาพ่อมา มาไหม
มันร้อนมันร้อน
เหรอ มันร้อนมันร้อนลงวะ หิวไปหิวมาลูกพี่ตุกกระทะล่ะ
ร้อนอยุใส่พัดลมตูไงอยู่นี่
ไอแม่
มันกินมันกินทุเรียนมันดูดทุเรียนอ่ะมันฮ้อนมันนี่เขาไปนอนในห้องแอร์รับ
ไอแม่เฝ้ากิน
อ่ะแม่ไหม
มีลูกมง
เนี่ยสุดยอดแต่ว่าออกแขกเปียก
เอาแต่น้ำ
แล้วมันยังไม่นี้มันยังไม่เข้มข้น
เอาเดี๋ยวให้มันนั่นลงได้
พี่รอช่วงสุดท้ายหน่อย
เออเออให้มันนั่น
ก็จะเข้มข้น
กินน้ำโค้กแน่กินได้แล้ว
ก็จะยินน้ำโค้กให้พี่เมย์
เมื่อหันกินแล้วน้ำน้ำเย็นฟรี
กินได้แล้ว
มื้ออื่นก็นอนเปิดแอร์เย็นๆอากาศร้อนนั่น
เอามันก็น่าจะติดก่อน
ครบหนึ่งส่งครบ
โค้ก โอ้ แก๊ส
น้ำซุปจะใส่แล้วเอาน้ำนี่ใส่มันค่อยสีนัว
ก็ยังไม่ได้เอาเสื้อเลยเด้
เหรอ มันมีไฟตักน้ำออกเลยบ่
เลย
อันนั้นเทศเรื่อยเรื่อยมันเต็ม พี่น้อง
มีหมูยออยู่ได้เอาบ่
หมูสุดยอดเลย
เออน้ำไม่แม่สดน้ำแน่นี่น้ำน้ำ
แสบปากได้นี่พี่น้องขนาดแสบปากได้นี่ เออ
น้ำซุป อันนี้
มันมันแตก
บอ
เป็นซะเลย
ไปสิเหลือ ไปสิเหลือลูก เอากินปลาหมึกสักคำหน่อยลูกอ้ำอ้ำอ้ำ
ใส่เลย
มันอยากเนาะ
เอาลูกอ่ะอ่ะ
บาปลูกไป บาปชามันอยาก
มาลุ้นลูกแม่ลูกแม่
อ่อนบ่ได้
เหรอ
พี่ชายมันโทรมาแม่โทรหาครูให้หน่อยมันสิเรียนออนไลน์เด้เขาบ่ให้ไปโรงเรียน เขาเริ่มให้เรียนออนไลน์แล้วเด้
เขาเรียนออนไลน์ได้เขาเรียนเบิดเราได้ระบาดรถได้
อีแม่ว่าจักเขียนชื่อตัวเองก็บ่เป็นเออหนูก็ลืมแล้วเพิ่นว่าใด
กระเทยหน่อย
เอาเฟซลวด้ลายเลยวะ
โอ เอ้ยหนูก็ลืมแล้ว
ไม่ถ้ารู้ว่ามันจะเรียนออนไลน์แบบนี้เอามันลงมาด้วย เวลามันเปิดเทอมจริงค่อยไปส่งมัน เย็นหน่อยก็ได้ได้ดูพ่อ
แล้วมันมาไหมชวนมันมันไม่มา
หมูมาก
มันยันเปิดเทอมมันมาเขาเอามันมาน่ะนะ
ผู้ใด
แต่ยันพ่อใหญ่มันสุด
เฟซบ่
เป็ด
พ่อตาจะสุดถ้ามันมาน่ะ
ซุมื้อนี้ก็บ่ได้ฮ้องหลานละ
บ่เฟซเนาะ
ฮ้องบ่เป็นละ
เป็นไงเนี่ย
บ่
ดีก่อน
สุดลงกว่าเดิมอีก
บ่กินข้าวก็บ่กินแล้ว
แต่ไปมันแข็งกินเขาลำห้องเราอยู่
เออ
เห็นหน้าไอ้เมียกินข้าวดี
แต่
เอออย่างลงลง
มันมันเป็นหมดกรรมเนาะมื้อใดก็มื้อนั้นน่ะ ซุมื้อนี้กินข้าวเทิงเตียงย่างบ่ได้เลย
ถ้าหมด ถ้าหมดช่วงนี้ก็ไปไม่ได้
ไปได้คือเก่าผู้ใดคือสิบ่ไปได้
ไปได้
เขาให้เขียนใบเอา
เออ
มันไปได้ไป
เหรอ
เขียนใบอยู่หม่องไอ้ตรวจคัดกรอง
เหรอ
เขียนใบว่าไปงานศพ
ถือใบ
ไหนตรงไหน
เอ้าอยู่จันทน์น่ะศาลา
ขอเขาเลยมันจะไปอ่ะ
ไปเลยศาลากลาง
อ๋อ
ไปมองเขาอีตั้งด้านน่ะขอเขาว่าจะไปงานศพไปยัง
ตั้งด่านไหนน่าจะอามนู่นเหรอ
จันก็ไปน้องจัน
เขาอยู่จันทน์เขาก็ไปเอาอยู่ศาลากลางนี่แหม่อยู่บขสก็ได้เขาเขียนให้เลย
ไปอำเภอก็ได้ไปเทศบาลก็ได้
มื้อนั้นเขาก็เขียนให้แม่แม่เดินทางไปบางปะกงเขาเขียนให้แม่ใบหนึ่ง แม่มาเขาก็เขียนให้แม่ใบหนึ่ง
แม่ไปเอาอยู่ไหน
อยู่อยู่บขส
อยู่บบกส
เขาเขียนให้เลยว่าขึ้นรถไฟเวลาเท่านั้นเท่านี้
แต่รถสายระยองมันไม่มีวิ่งนะ
นางน่ะ เอา
ทุกวันเนี่ยมันไม่มีวิ่งนะระยองจันทร์
เขาให้เขาเขาเขาให้แลนเวลาเดียว
เขาให้แล่นแล้ว
เหรอวิ่งแล้วเหรอ
รถตู้วิ่งแล้วสิ้นเดือน
เหรอ
ห้องตรงก็เปิดแล้ว
ไม่ตอนที่แม่ไปอ่ะรถระยองไม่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 มีวิ่งนะมีสายกรุงเทพอ่ะเวลาเดียววิ่งอ่ะ
ยังเพราะว่า เพราะว่าเขาโทรไปเขาโทรไปรถตู้อะรถตู้บอกว่าสิ้นเดือนวิ่งสิ้นเดือน
ที่แม่ไปอ่ะ
เจ้ยเอ้ยที่เจ้ยกด เบิ้งอ่ะสามโลละแมนเลย
แน่นอน
อยู่บ้านบึง
เจอวาย
อะไร
ขี่รถเหมาวินมอไซค์สองร้อยพุ่น
รถ รถเกิดใช่
อยู่บ้านบึงสามกิโลออกจากห้องเต้ยมาแป๊บเดียวเอง
เจอว่า
อยู่สี่แยกบ้านบึงเลยสี่แยกแล้วก็ ที่ขึ้นไปบ้านมันพอรถคันนี้มันแล่นบ้านบึงออกมานี่มานี่
วกวกมาหน่อย
ไม่ครับมันรถมันมาจากกรุงเทพอ่ะถ้าไม่ไปขับไปขึ้นอยู่บ้านบึงอ่ะไปขึ้นอยู่นั่นมองเอียงก่อนมองอันเอาตาอยู่น่ะ
ใช่
บางบ่อ
บางบอนอ่ะบ่ทันหอดบางบอนดอกมันติดอยู่ข้างทางแล้วมันติดขึ้นทางด่วนลงมาลงบ้านบึงเลย
อันนี้มันคือบ่ฮ้อนแบบนี้นะ อันนี้คือโคตรบัวๆคือเป็นตะกินแล้วนะ
เออนั่นแหละเอาเลี้ยงเลี้ยง
เอาวะ
ทีนี้อีหลาบ่เอาบ่นะ
เอาอะไรเลียงๆมันนะ เอา
ตักไปไหม
พอไอ้หลานน้ำเขาแม่สิอ้วน
บอกกินบ่ได้
แล้วคือแล้วแล้ว
อ๋อ
หอยหน่วยใหญ่
โอ้ก็ดีแต่ว่ามัน
เมื่อฟัง
บอกหอยอันนี้มันอยู่
ฟังดีคือฟังดีใช่ไหมว่า
อยู่สภาพนี่ตลอดเลย
เริ่มเลือดดีแต่ห้องนี้ก็บ่เลือด
อืมฟังดีสุดยอดเจ้า
โอ้ ไฟลำเอียงเลย
มาพี่น้อง
คุณแหละพ่อ
มื้อนี้มื้อนี้ลง
โตกินจนเข้าเว้าแล้วคุณแล้วฉันกิน
มื้อนี้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งสามคลิปมีหมอลำคนนำเด้อคลิปนั้น
อาคลิปอันตามมันนั้นคือมีหมอลำขึ้นก่อน
ลองเฮ็ดเบิ่งครับสาวนครพนมลองเฮ็ดเบิ่งแต่แต่ไปตัดต่อในคอมมันสิบ่ชัดแน่เดี๋ยวหนุ่มบุรีรัมย์สิตัดต่อในโทรศัพท์หนุ่มบุรีรัมย์เองครับต่อไป
มวนเลยค่ะ
ให้สาวนครพนมเพิ่นโหลดมาให้
เป็นเป็นมันละลูกนี่ป้า
แล้วสิตัดต่อมาเพราะว่าในคอมมันสิเป็นจอใหญ่ครับแต่คันโหลดใน iPhone มันสิชัดแจ๋วเลยครับ
<laughs> ไม่ร้องเลย น้องไม่ร้องเลยเหรอลูกพักพักพัก เนี่ยทางนี้เห็นบ่ปิ้งแป๊บเดียว
มีพกซองบ่เด้พี่น้องคักกว่าร้านเนื้อย่างพุ่นนี่ ต้น ชาติหน้าโล ไปซื้อกีตาร์มา บ่บอกเมียมื้อนั้นพี่ติ๊กก็มาพี่ถึงพี่จะไปเอากีตาร์แล้วมาความลับแตก เออหายหายไปไหนต้องโดนอ่ะพี่ชาติบ่เห็นมา
มาเสมอเลย
อัน
พี่ติ๊ก
อ๋อนี่หมองกินไหม
เอ้ยเอาลงเลยวะ
อิหยัง
ตักไปให้อีแม่หรอบอกว่าหอยแมงภู่
เนี่ย
นี่เด้
แม่
ได้ของอีแม่ได้อันนึง
เอาไว้เพิ่นโลดเพิ่นกินเนี่ยมัน
เอาไว้เจ้าสิเอาอันยางหรือเอาอันต้ม
เอาต้มก็ได้
มามาเดี๋ยวเอาเพิ่นเอาออกเนี่ย
ฮะ ที่แม่อยู่ก้นถุงเจนเจ้า
โอ้นึกว่าแต่มันเหมิดสองถุง
วายอยู่มันเบิดไว้
ฮะ หมดยังไงไม่ ฉันบอกแม่อยู่ว่าเนี่ยมีอยู่ถุงนึงแต่อันเนี้ย
แม่ถือมาแม่เอากลับขึ้น
เห็นว่าบอ
นี่พี่น้อง
อันนี้บอกอ้วนว่าเอาไว้พัดเนาะเออก็บอกตามมันเว้า
นี่ ตัวนี้ตัวนี้เขาแกะให้ให้ให้เราครับตัวนี้แกะแล้ว
หอยอันนี้แซ่บบ้านไว้ไงเนี่ย
สูตรแกะ สูตรแกะ
เออมันหน่วยใหญ่ดี
หอยแมงภู่อะไรนะ
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์พี่น้อง
อันนั้นแม่ร้อยยี่สิบนึงแหละ
แกะแกะนี่
สิล้มกินบัดนี้
นิวซีแลนด์
ข้ามไปค่อยหมด
อะไรนะลูก
กินไม่ลงพี่น้องตายไปแล้วไม่ได้กินหรอก
นิวซีแลนด์
เอาปะเนี่ย มีคนที่เอาน้ำบ่
ไปรถ เดี๋ยวครับช่วงหายโควิดแล้วครับเดี๋ยวก็น้องไผ่กับน้องสาวเดี๋ยวสิหางานให้แถวจันทน์ครับมาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ อยู่แถวพุ่นก็
โน้มา
ได้เงินเดือนบ่ค่อยได้หลายปานใดดอก
น้องไฟกับน้องสาวเลยเธอน้องไฟกับน้องซ้ายไปแล้วเนี่ย
น้อง น้องไผ่กับน้องชาย
นี่ไหม
เขาได้เงินหลายคนอีกเขาเจ้าได้บนลงบนนะเพิ่นบ่มีเนาะ
เออ เออแต่โรงงานมันได้โบนัสเนาะ เกิดร้านก๋วยเตี๋ยวให้ได้ตุ่มอยู่เดี๋ยวให้ฟิตเนสใหญ่ก่อน ให้เซเว่นขึ้นอีกก่อน
ไหนจะล้างถ้วยให้ย่านะ ทำลาบทำก้อยทำให้ย่า
โอ้ย
มันสิว่า
กองดากคุณแล้ว
บ่เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เพราะเอาก๋วยเตี๋ยวแฟรนไชส์เขามาก็เฮ็ดแต่ของเขา
มันสิร้องคือค่อยร้องหั่นแหละสิซื้อให้หาบขายล่ะเนาะทีนี้
ให้ใส่แต่ล้างถ้วยบ่ละ คุณน่ะเอาตีนเหยียบเขา
แต่เบิ่งแล้วในเขตจันทน์ชายสี่มันหลายอยู่
คุณน่ะคุณน่ะ
ว่าเขาซื้อตรงกับเซเว่น
เอาตีนเหยียบเอี้ยอ้ายเฉยเลยคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ
ไม่เฮาก็เอ็ดไซส์สามแล้วว่าสิไปไซส์สี่ตามหอย
นี่แปลกๆมันยัง
น้ำซุปเราเองเหรอ
กินของเขาเองรถ นี่แซ่บเลย
น้ำซุปหัวแมวสุรชาติ
เนี่ย
น้ำซุปข่อย
ดีกว่ากินตัวน้อยที่ว่าไปซื้อโลละเจ็ดสิบมากินอยู่เลยนะเนาะ
อ่าน
โอ้เนาะ ตัวใหญ่
ก็บอกแล้วเธอ
อะไรลูก
ของตัวไหนอร่อยเอามา
หยอกหยอกเขาสันตัว
พูดนะ
น่ะ
เอาเดใส่กล่องให้พี่น้องเบิ่งในไอทนๆออกจากฟิตเลยพี่น้อง
นี่พี่น้อง
นี่ก็เจ้าเอาเอาอัน
เห็นบ่บุ
ขโมยมาออกให้พร้อม
เห็นอยู่บ่
เธอได้พักไหมพักไหมเอาลง
พักบอลงแจ๊บเดียว
ก็บอกเตยอยู่ว่ามันกินแล้วมันบ่ลง
ไอ้สุรชาติเนี่ยจะจะกระบุกจะกระโบกนะสุรชาติ
เดี๋ยวให้เพิ่นเพิ่นเหลือสุดท้ายสุดท้ายเอาเพิ่นจะเอาไปสดกับหัวหมูบ่
เนี่ย
ผมบ่มีแนวสดเพิ่น
เรา
ข้อแห้งเด้
เราจะเอาย่ามนี้บ่
น้ำ
เอาน้ำนี่แหละ
เอาน้ำไปกัน
ข้อแห้งมัน
เนี่ย
เอาน้ำกับหอยกับอันนั้นตักให้เรา
เออกระดูกหมูอะนะ
ข้างล่างได้บ่ข้างล่าง
ไก่อะ
กระดูกหมูอ่ะ
ได้ได้
ได้แล้วเนาะเนี่ย
ได้จ้ะ
อันนั้นหัวเตาลงไหมเต้าหู้ไหม
เออได้กัน
มันเต้าหู้มันสุกแล้ว
มันไข่แม่มันสุกไว
มันสูงก็เป็นประหยัดเอง
ฮะ
อะไรเต้าหู้นะเป็นพยาธิ
เป็นประหยัด
โอ้ยเจ้ายังอยากเป็นประหยัดอยู่เลยจ้ะ
ทะเลทะเลให้เรากินทะเลทะเล อืม
น้ำจิ้มราดไป
เอามีน้ำจิ้มอยู่
นี่
นี่เด้น้ำจิ้ม
เอารสกินเผ็ดเลย
พอพอพอ
พอพอ
ไปอีกชุดเอาชาติหน้าโล
พอแล้ว
ได้ลุกเบิ่งเวลากี่นาทีละโอ้ย
สิบเอ็ด
แต่ฝั่งนี้มันต้องเอาไว้โดนๆนะ
สิบเอ็ด
นี่มังนีเดียดแห้งนี่พริกดูดู
กินนี่เด้อ อ้าวเห็นบ่
เห็น นี่พี่น้องแล้วเอาแซ่ฟิตไปก่อนตน
ไม่แก่แล้ว
ลองกินบ่
ก็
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 ต้องแกะ
สิ่งที่
ปาด
ดอก
ไม่กี่ย่ามนี่วะ
ออกมาเราก็
ฮะ
เราซื้อ
มันหลาย
มัดยาง
ที่เลย
แล้ว
ไว้เลย
บ่แม่นจะเอามาให้พี่น้องเบิ่งแบบเขาแก่แล้วครับแบบ
เดี๋ยวดูข้างหัว
โอ้
แบบนี้เฮาเอาไปลวกครับแล้วก็ตำกับหมึกกับกุ้งมีหอยพร้อมก็ได้หรือสิไปลวกแล้วก็ผัดกะเพราครับพี่น้องได้ครับตัวนี้นี่ครับ
อ่ะ
บ่ได้โฆษณาเด้เพิ่นบ่ได้ให้เพิ่นบ่ได้ให้ผมมาฟรีเด้อผมไปซื้อมาเด้อนี่บ่ได้โฆษณา
โฆษณาไม่เข้านะเข้าเดี๋ยวนี้มาไหม
โฆษณายังไม่เข้านะครับ
มันติดแล้วน้ำมันหอย
หมูเด้งนี่ไง
อืมมันไม่ใส่ยังหลายอ่ะ หนูอีกกะละมังหนึ่ง
ข้างพริก ต้องพริกออก
อยากกินอันนี้แบบเขาต้องทอดเหรอ
ไข่จ้อเขาย่างเอา
นี่พี่น้องไข่เจาะ นี่ครับ บ่มีไม้เสียบเลยไม้มีอยู่เด้ เราให้มันละลายจังเลย
คุณเอาขาไก่ใหญ่คุณอ่ะคุณอ่ะ ขาไก่อ่ะเสย อืม บีบพร้อมเนี่ย
ปลาหมึก อืม
แนมหนา
เดี๋ยวสิ
อืมพี่น้อง แซ่บๆ
อยากกินดิ อยากกินดิ
อืม แสบปากนะขนาดแสบปาก ปากพอง กินผลไม้หลาย
เขาเห็นกับมีพี่พี่น้องเขาเห็นบ่
หอยอันใดมันสุกแน่หรอวะ
ทุกไปแล้ว
นี่ดูก่อน
เอามา
แล้วแต่ว่า มันมันดีหลง
เออลงกินมาก่อนน่ะล่ะแม่เอ้ย
เต่าเอ้ยมาเด้อเต่าเอ้ย
ว่าจะไปว่า
อดบักอดบักอยากมา
ได้
ว่าจะไปหับกันจามมาท่าน สี่ทุ่ม
อะไรจะไม่ทัน
ทำไมยังไม่ทันเขาจะยาสลบ
อย่าดูเอามันเสียหาย เราไปหาเรานั่น
มันไม่ได้อยู่ในโม่เลย
โม้เลิกกันแล้ว
อยู่กับไอ้คุณนะ
สมมันโทรสมมันโทรมาหากับเขาหรือไหม เออพี่ทอง
หาหากับเขาวไปได้กินกับมัน
อยากว่าอยู่กับไผ กับไอ้ไอ้มันลงมาคน ตะกล้องลงมาเอาใส่ มังคุดนำมัน กับตะกร้ามาใส่หมอ
ดีแล้วชีวิตจะได้ดีขึ้นหาผู้ใหม่
เอออย่าว่า
โอ้แม่อิ่มเหรอลูก พอพอ
โอ้ยายตุ่มยายตุ่มปลื้มเลยว่าว่าเขาบ่ได้อยู่นำ ลูกสะใภ้ไหมอิ่มเลยว่าเอ้ย
ดำไหมมะ แต่ถามมันเห็น เห็น
จะไม่พอกับคือดีแท้มันวะ
อ้ายมันอยู่ลงลงมาเอานะ
มันก็น่าเกลียดนะบ้ามันหาเงินไม่ได้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
นั่นนั่น
มันเป็นบาปเป็นกรรมมันนั่นแหละเวรมัน ตั้งแต่เด็กแต่ไรมันสบายมากกว่าเพื่อนมีแต่คนส่งเสริมมันโตขึ้นมาก็ต้องได้หาให้เขากินแต่ไม่ได้หาให้พ่อให้แม่ มีแต่พี่หามาแต่เด็กให้พ่อให้แม่
ทางนั้นเพิ่นบ่เอาลงได้เพิ่นมาหาพี่ทางเฮา
เออของเจ้าของคือว่าเอาลงเล
เออ
ทางหัน
ย
โอ
ว่างก็มาแต่มาทางเอาลงเต็มเพิ่นมาหา
้ พริกให้แต่ผู้อื่น
แต่หนุ่มบุรีรัมย์นี่หามาแต่น้อยครับให้พ่อให้แม่มาแต่น้อย
พริกให้แต่ผู้อื่นกิน โอ้แม่นแนวเลย
ถ้ามีเงินบ่เคยขี้ถี่ครับบ่เคยหวงกินลงไป นี่คือข้างห้องพี่ชายกินนำกันครับ บ่ต้องซื้อว่าแต่มีหมู่กิน ซื้อกินอย่างเดียวพี่น้องตายไปบ่ได้กินหรอกผมเห็นพ่อหนุ่มบุรีรัมย์หามาไปเมืองนอกประมาณสิบปี ตายไปก็บ่ได้เอาไปจักอย่างหรอกพี่น้อง
เป็นไงจ๊ะ กายปากกระทะ
เดี๋ยวไปดู
เพื่อนนี่สองชิ้นแม่ยิ้มล่ะ
ได้ไปทำความดีนะพี่น้อง
ไอโจเห็นกับบักดาขาดมันไปดิ
เอาอีกแล้วยังอีก
แต่ก็ดีอย่างหนึ่งครับ หนุ่มบุรีรัมย์ก็ไปเอาบ้านเอาหยังไว้หมดแล้วครับบ่มีหนี้บ่มีสินหรอกครับบ้านเรียบร้อย จบ
เนี่ยสองชิ้นน่ะ
โอ้มีกุ้ง อะไรอย่าง
บ่มีร้านเนี่ย
ไปลงมันตำเบิดแล้วบ่
อะไร
กุ้ง
ก็แม่กินน้ำกันอยู่
ทำหมดแล้ว
แต่แม่เห็นตำโปกๆแล้วก็แป๊บหนึ่งออกหัวมายางแสบบ่ได้กินฟิตเนสหิวนอนฟิตเนสนอนแล้วแม่จังมากิน
อันนั้นส่วนที่แล้วก็สามเทียพุ่น ตัดต่อสามเทีย อันนั้นก็ลูกค้าเขามาอะไรเม่อันนั้นก็รถมาส่งของเทิงเพชรด่าขนส่งอีกเนาะ ลังเดียวแมงบ่คิดพันแปด
มันออกกองบอ
เออบ่เป็นหยังน้ำชาพี่น้อง
ตัดต่อ โอ้มึกนี่
กองอยู่ข้างล่างมือเลย
ตอนหมานกันเลย
เอาสิมาตัวเท่าพี่ใหญ่ปานนั้น อ๋อ
โอ
พูดน่ะ
้
ครับ ไอ้กินดูหรอก
หัวละพา
มันสิได้หอมได้น้ำซุปมันสิได้หอมเอาอีเด้
ตายลูกกูอยากน้ำโมสูงั้นลูกแม่อยากเราลูกก็ได้กินตะเลตน
เอาเฮ็ดกินดูโลดในย่างนี่คือกันเอาหัวละพาใส่เลี้ยงไว้ตลอดมันสิได้หอม
โดดลงเลย
เอามาลงนั่น
หอยหอยเอานี่ไม่ได้กินดอกเลยว่าเอาลงอันนี้ยัง
หอยนิวซีแลนด์เพิ่นว่า
ตามตัว
อีเจนี่มันกินนี่ล่ะ
เก็บเก็บทานไว้อีกนึกอยู่ตั้งโดน
มาถาม
นึกถึงถึงถึง
ก็หาเราลองเลยสมุน
บ่นอนได้เดี๋ยวนี้
นอนนั่งโจ๊ก
เอามันมาเด้
เอามันมา
ตักเอาเลยเด้อนี่สูงหมดแล้วสุดท้ายมาเอานี่ สูงหมดแล้วครับ
นี่ แน่น หลายแน่น
แอน
แม่นวะ ระวังด้วย
เอาไม่เอาไก่เลย
เออ เอาอยู่ในแต่หมูเขามีอยู่ไป
แม่จะแม่จะพูดไปแหละ
โอ้ย
ปลื้มเด้บางอันก็ว่าลูกชายบ่ได้อยู่นำเมียเนาะปลื้มตัว
โอ้อิ่ม
ตันตันใจเลยตึกขึ้นหัวใจเลยบางอัน
อิ่มเลย
เขาบอกเขาบอกดูดูมันก็คือกันเมียมันหนีปะ
อิ่มกวกเลย
มึงก็สิได้อยู่ผู้เดียวแม่กับไอ้เมกับมึง
เออแม่ก็คือดีใจ
นะ
โอ้ย
ไหนกัน
คนรอคิวอยู่ต่อแถวนี่ซ้ำมันเขารอรับเขา ตอนนี้ รอนี่ตอนนี้ ห่างกันเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งอยู่ตอนนี้
เกือบแฟนเสียมามา
เอากินเน็ตหัว
ด่าออกออก
เขากินอยู่กับไปหยอกเขา
กูกรรมกูเวร
โอ้โห
ไปสิสอดเด้อ
เออ
แม่หัวหัวหน่อย เอาโฆษณาเยอะ
หมูยอ โอ้ไก่เจาะ ของอันนี้คนนี้นี่
เกือบถูกมันมีแต่ละอ้วนเอ้ยเอ็ดดีๆเนี่ย เอ็ดก็ลกก็ลนนะ
ชาไปซื้อเราไปรสชาติ
เขาเขาย่างยังไงวะ
เขาไว้ทอด
เอาไว้ทอดไก่จ้อเขาทอด
ไก่จ่อทอดเอานี่
บอกว่ามันต้มไหนอยู่ อยากกินนี่อยากกินกินสร้างทอดของอัน คุณมัมถนัดแดกคุณเหรอคุณมอมถนัดแดก
ให้ขนส่งของมาให้มืออื่นมัม
เนี่ยอู้
ระวังโทรศัพท์
หัวตะเฮ็ดแล้ว
ย่าไปซื้อเราไง ครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับเพราะว่าเดี๋ยว
เราจังไหนเต็มอยู่เนี่ย
เราสิคุยกันครับ
โอ้ยมันสี่ทุ่มมันสิซื้อบ่ได้
สิคุยกันก่อนครับกับพี่น้องครับพี่น้องแล้ว
ซื้ออะไรเซเว่นบ่
แล้วสิลงคลิปให้เบิ่งครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ครับคลิปหมูกระทะ
เขาปิดเบอร์ระบอกสี่ทุ่มแล้ว ร้านทุ่ม
สนุก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับมาครับ
สวัสดีค่ะ
ยั่วๆ